วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
หิวข้าวก็ไม่ซื้อ มาถึงอ้าวมึงดูเอา <laughs> ดูเอา <laughs> กูเพิ่งเข้าใจวันนี้เองที่เขาบอกว่าเหยียบเป็นร้อยคอยเป็นวันน่ะ <laughs> แบบนี้นี่เอง <laughs> หัวจะปวด
กลัวเมืองกรุงทำเธอเปลี่ยนไป กลัวหัวใจของเธอเปลี่ยนผัน กลัวว่าเธอนั้นจะลืมฉัน ลืมผู้ชายมันบ้านคนนี้ กลัวแสงสีเมืองกรุงมันไรว่าร้านน้ำชา บังข้างบ้านพี่กลับมากันน้องคนอยู่
ครับมาดูนะครับหมาตัวนี้ครับตัวนี้ครับมาดูหมาตัวนี้ครับดูนะครับหมาตัวนี้ครับนักเลงครับนักเลงสระบุรีครับ นักเลงวิหารแดงอ่ะนักเลงนักเลงไอ้ นักเลงนี่ครับ นักเลงหนองแคครับเนี่ยครับไม่ยอมไปไหนครับขวางหน้ารถนะครับ นะครับเป็นหมาสังเกตไหมฮะเนี่ยไม่ยอมไปไหนครับขวางอย่างเดียวครับดูครับ นักเลงนักเลงหนองแคนะครับสายเก่าครับ ใกล้เคียงระพีพัฒน์ครับเนี่ยจำไว้ฮะอย่ามานี่ระวังนะฮะนักเลงครับ ครับไม่ยอมไม่ยอมฮะไม่ยอมผมถ่ายตูมไกลเนี่ย
งานที่เราไม่ภูมิใจน่ะมันอาจจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ของคนไม่มีงาน อาชีพที่เราบ่นว่าเหนื่อยแทบตายน่ะมันอาจจะเป็นอาชีพในฝันของใครหลายคนเลยก็ได้การตื่นเช้ามาเรามีงานให้ทำทุกวันนี่มันดีที่สุดแล้วครับยังมีอีกหลายคนที่เขาอยากทำงานแบบเราฝากไว้คิดหวานจ้อยไหมจ๊ะ
เธอเพิ่งแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยล้าทั้งหัวใจ ไป
ไอ้ห่า ขับเลนขวาสี่สิบอ่ะ โอ้โห ยอมใจ โอ้โห โคตรชิลเลยว่ะ
ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งไปบทเรียนชีวิตเพื่อต่อเติมพลัง
ยิงเลย เบาเบานานยายบอกแล้ว กูบอกแล้ว
กูบอกแล้ว
พูดอะไรไม่มีผิด
คันหลังมันรถสิบล้อมา
เออ ระวังเหยียบอะไรนะรถอะบอส คันไหนวะคันไหนวะ
กดแล้วกดแล้ว
คันเขียวใช่ไหมเขียวหน้านู่นน่ะนะ
อืม เออมันแข่งกับคันเขียวมา
อะไรแล้วเป็นไงนะคันเขียว
คันเขียวลอก
นี่คือจอมยุทธเด้อืม แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธอืม เพลงมวยจีน
อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูเดินรถอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปรังสิต และผมนั้นไม่ได้กินโตอย่างผมจะใส่ยาลง เอาจริงเคยลองซิปซิปแต่ว่าเลิกก่อนเพราะกลัวไอ้ซิปอ่าเบาๆนิดๆโทรศัพท์ดีครับเว้ยเมื่อกี้กินแต่ชอบพูดว่าบิชอ่าสลับกับขับไทยประดิษฐ์ รู้ว่ากูคนนี้เคียนั้นอยากจะเอาแรงกันดิแดกเหล้าเบียร์ตีกันแทบตายไม่เข้าใจว่า